ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่สี่ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ซึ่งจะมีผลกระทบดังนี้ วันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกวันที่ แปดถึงเก้า มีนาคมภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่จะเกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนอีกระลอกได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้และเวียดนามตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในวันนี้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ โดยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนส่วนภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือทางตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของภาคอากาศเย็นและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราด ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรและเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสามเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา ห้านาฬิกาสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง ห้าสิบแปด เซนติเมตรและเวลา ยี่สิบนาฬิกาหกนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสามสิบห้า เซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที